Ayo S J, let's get it, bro. Bang bar till we die จากวันนี้ไปจนวันตาย I'll never leave my homies behind แสวงหาความพ่ายแพ้แต่ไม่มีวันเดียวดายไม่ว่าดีหรือว่าร้ายกูยัง thank God เหมือนรอยสักที่อกซ้ายนั่นน่ะแบงบาดได้โปรดอย่าทำตามพี่ I ain't a role model อยากแดก lean กูขอที่นะอย่าได้ know about it กูไม่ต้องการพอดีกูไม่ต้องการ hoes แค่เมา lean และหลับไปคาที่ถึงสาวก็แจกเบอร์ก็ไม่ต้องการโทรเพียงแค่ต้องการ roll แต่มึงอะมันแค่เด็กที่ไม่ต้องการโตมึงบอกมึงดังในตอบสิทำไมมึงถึงไม่เคยมีงานโชว์ No ho mo เดี๋ยวกูจะ show blow I'm still getting money, that's the only thing I know for sure, bitch. <laughs> ไม่มีใครแคร์ไม่มีใครแลใน rap game มันไม่มีใครแฟร์ต้องทำเองนะไม่มีใครแทนยกยอกันเองต้องทำใจแล้วจะให้ทำไงได้กันนี่แหละไทยแลนด์ก่อนจะมีเงินก่อนจะมีรถ มีชื่อเสียงมีคนเคารพต้องเดินในทางที่ลัดเลี้ยวเขียวคดมากมาย มันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายได้ก่อนจะมีเงิน ก่อนจะมีรถ มีชื่อเสียงมีคนเคารพต้องเดินในทางที่ลัดเลี้ยวเขียวคดมากมาย มันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายได้ Bang bar till we die Bang bar till we die. Get money, bitch. Bang bar till we die. Bang bar till we die. Bang bar till we die.